น้องเป็นแค่เพียงผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่ง เพราะแรงความจนฉุดดึง ให้ย่ำเดินบนถนนเปื้อนฝุ่น พ่อแม่ผู้อยู่ห่างไกลโทรหาทีไรก็หัวใจ อุ่น ไม่มีอกสายให้หนุน อ้อมแขนอุ่นๆเมื่อยามหนาวใจ เหนื่อยก็เพียงกายแต่หัวใจยังมุ่งมั่น ปีนป่ายไล่จับความฝัน รออีกไม่นานคงถึงเส้นชัย บอกหัวใจว่าอย่าท้อ ยังมีคนรอเราอีกมากมายหลับฝันว่าได้กลับไป นอนซบอุ่นไออ้อมกอดบ้านเรา เที่ยวทางซอยเก่าอยู่ในห้องเช่าเล็กเท่ารูหนู อดออมทุกความเป็นอยู่ฝึกใจเรียนรู้ในทุกเรื่องราว สิ้นเดือนที่ไร เจียดเงินส่งไปโทรคุยถามข่าวบอกแม่อย่าห่วงลูกสาวเพื่อบ้านเราจะกัดฟันทน ขอใครสักคน ที่พร้อมยอมทนทุกอย่างปลอบโยนเมื่อยามอ้างว้างหรือยืนเคียงข้างไม่มีวกวนถ้าคว้าความฝันมาได้ลูกจะกลับไป ปลดเปลื้องความจน วันใดพ้นความมองมนจะไม่ลืมตนว่าเป็นคน บ้านนอก เที่ยวทางซอยเก่า อยู่ในห้องเช่าเล็กเท่ารูหนู อดออมทุกความเป็นอยู่ ฝึกใจเรียนรู้ในทุกเรื่องราว สิ้นเดือนที่ไร เจียดเงินส่งไปโทรคุยถามข่าว บอกแม่อย่าห่วงลูกสาว เพื่อบ้านเราจะกัดฟันทน ขอใครสักคน ที่พร้อมยอมทนทุกอย่าง ปลอบโยนเมื่อยามอ้างว้าง หรือยืนเคียงข้าง ไม่มีวกวน ถ้าคว้าความฝันมาได้ ลูกจะกลับไปปลดเปลื้องความจน วันใดพ้นความมองมน จะไม่ลืมตนว่าเป็นคน บ้านนอก
สวัสดีค่ะ น้องพึ่งบึงสามพันนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะ ก็คือวันเกิดของพี่สาวสุดสวยนะคะ พี่นุชปรางนิชนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาธุรกิจการงานทุกๆอย่างเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ